กูไปโดน
ไปยกล้อ
ไอ้เหี้ย
โตไปเลย
มาดิ
สิงโตไป
โดนปูนี่ เหลือ เนี่ยเลยเนี่ย อันนี้ มาแล้ว เดี๋ยวก็จ่าย เฮ้ย แล้วก็ เฮ้ยบัส มึง เอาไปดิ ไง15
พัน ไอเนี่ยเคย
10 บาท บาท ด่าเลย กูให้ 5 เฮ้ย ที่บัสก็ ไอ้เหี้ยแล้วมึง ตังกู ไงอ่ะ บาทเอง แล้วไม่ติดนะ ทั้งทุน บาท ก็จ่ายนี่ไป
โตไม่ต้อง
20น่ะแล้ว ต้องเหลือ ไม่ได้ตังค์ ไปห้า
ยักได้ ได้
อย่างเดียว ไรปลา แบตหมด
กูใส่อ่ะมัน